สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่น บี แซด ทุกคนเลยนะครับผม ใครเข้ามาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆ จาก BzX ทู นะครับผมก็วันนี้นะครับพี่จะมาแจก arm หกสี่ นะครับ ที่เขาว่าเป็น x86 ที่เขาขายขายกันอยู่นะครับผมพี่ก็ได้หามาเล่น และเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับผมช่วงแรกนะครับจะมีกระตุกบ้างนะครับผมพอเล่นไปเรื่อยๆนะครับก็ไม่กระตุกเลยนะครับผมอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะครับผมแต่พี่บอกไว้เลยว่าดีที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับผมของ arm หกสิบสี่ นะครับผมไม่โดนแบนแน่นอน เพราะว่าพี่เล่นมานานแล้วนะครับผมใครอยากดูพี่เล่นนะครับผมก็สามารถนะครับไปติดตามกันได้ที่ เพจ BzX ทู นะครับผมอ่าสำหรับใครที่ลงไม่เป็นนะครับผมหรือใครมีปัญหาใดๆก็ทักมาติดต่อพี่ใน Discord ได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสอนก่อนละกันนะครับสมมุติว่าคนดูดาวน์โหลดมาแล้วเรียบร้อยนะครับคนดูกดที่ เอ พี เค ปุ่มนี้เลยนะครับนะครับผมแล้วก็ไปที่ดาวน์โหลดเลยที่คนดาวน์โหลดมานะครับก็จะเห็นตัวนี้เลยนะฮะก็กดเข้าไปได้เลยนะฮะตัวนี้เลยนะครับพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับผมจะไม่ได้ลงให้ดูเนาะนะครับแต่ว่าจะลองเข้ามาให้ดูนะครับผมว่ากระตุกไหมเอ่ยดีขนาดไหนนะครับบางตัวเนี่ยคือช่วงเนี้ยบางตัวเนี่ยแค่ปรับ เก้าสิบ เฟรมก็กระตุกแล้ว อันนี้พี่เปิดแตะด้วยเนาะนะครับผมยังไม่กระตุกเลยนะครับเล่นในไลฟ์เล่นใน stream เล่นไฮไลท์ให้น้องๆดูใน stream กันทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูให้ดูแล้วกันนะฮะ มานะครับ ก็ฝากกดไลค์ให้นิดนึงเนาะนะครับจะจะพยายามครับหาเทคนิคดีๆ หาตัวดีๆ มาให้ทุกคนนะครับ แล้วใครที่มีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์ไว้ครับผมเบนจะหามาแก้ให้นะครับ นี่เลยนะฮะนะครับ ไม่มีกระตุกครับเบนบอกไว้เลยดู frame rate ได้เลยครับ ไม่มีกระตุกครับ อ่านะครับ ไม่หลอกคนดูแน่นอนครับ เพราะว่าเบนลองเล่นกันแล้วครับ จริง ๆ แล้วได้มานานแล้วครับ แต่ว่าที่ยังไม่แจกให้ เพราะว่าอยากลองเล่นก่อนนะครับ ว่าดีหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่ว่าได้มาแล้ว เออ ให้คนดูเลยนะครับ ต้องลองเล่นดูก่อนว่า ดีไหมกระตุกไหมนะครับ กลัวว่าให้ทุกคนไปแล้ว เอ้ยพี่เบนซ์ครับ เล่นไม่ดีเลยครับ กระตุกมากเลยครับ อ่านะครับ ดูได้เลยครับนะฮะ BzX ทู ไม่เคยทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนนะนะครับผมก็นะครับอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมก็มามาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ มาแจกให้นะครับหลาย ๆ คนรอกันนานมากแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วย ส่วนใครที่อยากดู stream สดนะครับ สามารถไปดูได้ที่เพจ BzX ทู นะครับผมอยากไปเล่นด้วยอยากเล่นห้องไฮไลท์นะครับมาได้เลยนะครับผมขอบคุณทุกคนครับผมที่มาดูคลิปนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ